สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้วันนี้น้องบาสอยู่ที่ไหนนะ โอ้อยู่ที่บ่อครับผมอยู่ที่บ่ออะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้น้องบาสจะพาเพื่อนๆไปดูโอ้ยวันนี้มีหลายอย่างมากเลยเพื่อนๆมีแมคโครด้วยมีที่สูบน้ำด้วยใช่ไหมมีเครื่องสูบน้ำด้วยโอ้โห งั้นเราไปดูกันดีกว่าไปดูเครื่องสูบน้ำ เพื่อนๆน้องบาสอยากดูเครื่องสูบน้ำมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเครื่องสูบน้ำมันอยู่ตรงไหน เอ้าตอนนี้เราก็มาเจอแมคโครก่อนนะเพื่อนๆนะ อ๋อ เราก็จะมาเจอแมคโครก่อน นี่จะเป็นเครื่องสูบน้ำครับผมว้าว ว้าวเพื่อนๆ ดูน้ำมันไหลออกสิ โอ้โห สุดยอดไปเลย
มันมีชนะด้วย
ครับเดี๋ยวพ่อพาน้องบาสข้ามตรงนี้ก่อนครับผม ตรงนี้มันเปียกมากเลยไหนมาดู อึ๊บ อึ๊บจะ โอ้ น้ำมีเรือด้วยนะ โอ้โหน้ำไหลออกแรงมากว้าว อะไรครับลูก อ๋อรถดำ โอ้รถดำมีรถดำรถดำพ่วงด้วยนะ นี่น้องบาสก็ อยู่หลังรถแมคโครนะครับผมฝั่งนู้นจะเป็นรถตักครับน้องๆโอ้โห ไหนมาดูเครื่องสูบน้ำใกล้ๆสิ เดินไปเดินไป จะดูตรงนี้เหรอ น้องบาสรอตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อไปถ่ายใกล้ๆ นี่นะครับน้องๆ โอ้ นี่เอง เพื่อนๆโอ้คนเขาหาปลาครับผม นี่น้องบาส <laughs> น้องบาสไม่กล้ามาครับน้องบาสอยู่ตรงนั้นเอง น้องบาสอยู่แค่ตรงนั้นเลย <laughs> น้องบาสบอกน้องบาสไม่กล้ามา <laughs> โอ้เพื่อนๆดู โอ้ย เครื่องสูบน้ำดูท่อมันซะก่อน โอ้ท่อมันยาวมากน้องๆโอ้ อะไรครับ มันเป็นอะไร
แล้วมันมีชอบเขียวด้วย
เออมันมีท่อไอเสียด้วยใช่แล้ว ครับผมมันมีท่อไอเสียด้วยนะครับน้องๆโอ้ ครับโอ้ยดูด้านนั้นก็จะเป็นโอ้โหรถเพียบเลย โอ้ย รถดำรถพ่วงรถอะไรเต็มเลยโอ้ ตอนนี้จะมีแต่ไซต์ก่อสร้างนะครับน้องๆโอ้ยเดี๋ยวพ่อปาจะพาน้องบัสไปดูรถตักต่อดีกว่าครับผมรถตักมันกำลังดันดินครับน้องๆโอ้โหสุดยอดมากเลยไปดูกัน โอ้โหเพื่อนๆน้องบัสมาดูรถตักแล้วเนี่ยครับนี่มาดูระยะใกล้ๆเลยเนี่ย โอ้โหมันอยู่ตรงนี้นี่เองรถตัก โอ้รถดำอยู่ตรงนี้ อ๋อรถตักมันมี2คันใช่ไหมครับ โอ้รถตักมันมี2คันนะครับเพื่อนๆโอ้ดูมันกำลังดันดินใหญ่เลย โอ้โห
มีรถแมคโครด้วย
ไหนอ๋อทางนู้นใช่ไหมครับลูก นู้นครับน้องๆ ทางนู้นก็มีรถแมคโครด้วยนะครับ โอ้รถ
แมคโครด้วย
โอ้เยอะแยะเลย
นี่ก็ตักไปแล้วนะ
โอ้รถตักซิ่งมากเลยดูสิ โอ้โหรถตักทำไมซิ่งแบบนี้ รถตักมันซิ่งมากเลยรถตักมันจะไปไหนแล้ว โอ้ รถตักไปไหนแล้วเนี่ยรถตักซิ่งมากเลย โอ้โห
จะดูที่สี
นี่รถตักมันกำลังมาหาน้องบาสแล้วครับน้องๆ โอ้โห รถตักมันกำลังมาแล้ว โอ้โห แต่ว่าก็ยืนดูอยู่นี่ ใจจดใจจ่ออยู่ รถตัก โอ้ รถตักมันมาแล้ว โอ้โห สองคันเลยครับผมอีกคันนึงก็กำลังมาแต่คันนี้มาใกล้มากเลยดูสิ เฮ้ย มันจะไปไหนอะคันเนี้ย รถตักคันนี้จะไปไหน จะไปหาที่จอดเหรอ โอ้จะไปจอดใกล้ๆกับแมคโครด้วย ว้าว โอ้อีกคันนึงมาแล้วน้องๆ โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวน้องบาสจะไปดู รถสูบน้ำอีกเหรอ จะไปดูอีกใช่ไหม ไปดูกันดิไป นี่ได้ดูรถตักใกล้ๆด้วยนะครับน้องๆโอ้โห อันนี้จับมือพ่อด้วย โอ้เสียงอะไรเสียงดังๆ เสียงรถดำคันนี้ไงครับ โอ้ โอ้มันเสียงดังมาก โอ้ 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 คนขับรถตักขับรถมาจอดแล้ว ดูกันใกล้ๆกันรถแมคโครด้วย อ๋อ โอ้ มีแต่รถก่อสร้างเท่านั้นเลยครับโอ้โห น้ำมันไหลแรงมาก ทางที่เดินมันก็จะเดินยากๆหน่อยนะครับน้องๆ <laughs> ทางเดิน โอ้ นะ เดี๋ยวเรามาให้เพื่อนๆดู เครื่องสูบน้ำกันอีกสักทีหนึ่งนะครับผมอ๋อ น้ำ โอ้ย น้องบาสบอกดินเข้ารองเท้าพ่อ ดินมันเข้ารองเท้าน้องบาสครับ โอ้ โอ้ ตรงนั้นก็จะมีคนมาหาปลานะครับ โอ้ บ่อนี้มันลึกมากเลยครับน้องๆ โอ้ยแมคโครมันตักน้ำด้วยเหรอน้องบาสบอกมีแมคโครตักน้ำอยู่ทางนู้นครับผมแต่กล้องก็จะมองไม่เห็นนะครับโอ้ ว้าว อ้าว โอ้ เอาแค่พอหอมปากหอมคอนะครับเพื่อนๆนะ น้องบาสมาปิดคลิปนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของน้องบัตเตอร์ Channel ด้วยนะครับผม อ้าว ถ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวจะหาคลิปสนุกสนุกน่าดูมาให้ดูเพื่อนๆดูอีกนะครับ